ก่อนจะเข้าเรียนวันนี้ครูขอแนะนำช่องทางการติดตามครูเจนนะคะ ช่องทางแรกค่ะ Facebook Page ของครูนะคะ สามารถไปกดถูกใจกดติดดาวได้ที่เพจ Life in the ยู เค เรียนกับครูเจนง่ายนิดเดียวค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถเรียนออนไลน์นะคะ ได้ที่ช่อง YouTube Channel นะคะครูเจน Life in the ยู เค อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่ครูอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเจนอีกครั้งนะคะ ใน Life in the ยู เค เรียนกับครูเจนง่ายนิดเดียวนะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ leave feedback ในการเรียนกับครูเจนนะคะ ไม่ว่าจะผ่านทางช่องทาง Facebook หรือว่าทาง YouTube นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามก็ขอพระเจ้าอวยพรให้ทุกคนสอบผ่านรอบแรกกันเลยนะคะ มาถึงคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนถึง The Rise of Parliament เป็นเอ่อ episode ที่ สิบแปด แล้วสำหรับนักเรียนคนไหนเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปที่ หนึ่ง ถึงคลิปที่ สิบเจ็ด กันนะคะ เราจะได้เรียนรู้เนื้อหาที่สำคัญที่จะใช้ในการสอบ Life in the ยู เค สำหรับ episode ที่ สิบแปด นี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงเรื่องของ The Rise of Parliament นะคะ ไปดูว่าในยุคนี้เขาเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วมีจุดไหนบ้างที่จะออกข้อสอบนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว episode ที่ สิบเจ็ด เราพูดถึง King James ที่หนึ่ง ใช่ไหมคะ ซึ่ง King James ที่หนึ่งเนี่ยคือเป็น King James ที่หก ของสกอตแลนด์นะคะ แล้วก็มาเป็น King James ที่หนึ่ง ของอังกฤษคือคนเดียวกัน อ่า ทีนี้ยุคนี้ก็คือต่อจาก King James ที่หนึ่งนะคะ King James ที่หนึ่งเนี่ยมีลูกชายนะคะ ลูกชายชื่อชาลที่หนึ่ง ซึ่งคุณพ่อและคุณลูกนะคะ ก็คือ King James ที่หนึ่งกับ King Charles ที่หนึ่งเนี่ยเขามีความเชื่อนะคะ believe ในเรื่องของ divine right of king Divine right of king คำนี้นะคะ เขามีความเชื่อว่า king directly appointed by God to rule หมายความว่าเขานะคะเป็น king เนี่ยได้รับการแต่งตั้งโดยตรงมาจากพระเจ้าเพื่อมาปกครองบริหารประเทศ ไม่ใช่แบบตาสีตาสามาปกครองนะเนี่ยแต่งตั้งมาจากพระเจ้าเลยนะเออนะคะเขามีความเชื่อแบบนี้ พอเขามีความเชื่อแบบนี้เขาเลยมีความเห็นว่าถ้าเขาจะปกครองประเทศเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องปรึกษา parliament ก็คือ they did not accept the need to consult the parliament ไม่จำเป็นต้องมีรัฐบาลมาให้คำแนะนำเขาในเรื่องของการบริหารประเทศ สมัยของ King James ที่หนึ่งเนี่ยยังไม่เท่าไหร่เรื่องความเชื่อนี้ แต่ว่าพอมาถึง King Charles ที่หนึ่งนะคะ พอคุณพ่อสิ้นพระชนม์นะคะ คุณพ่อนะคะ สิ้นพระชนม์ไปแล้ว King Charles ที่หนึ่งขึ้นมาเป็น King ของอังกฤษปกครองอังกฤษเวลส์ไอร์แลนด์และก็สกอตแลนด์สี่ประเทศใช่ไหมคะ He tried to rule without Parliament ซึ่งก็ทำสำเร็จเป็นเวลาถึง สิบเอ็ด ปี ก็คือปกครองประเทศโดยที่ไม่มีรัฐบาล ไม่เอารัฐบาล ไม่ฟังความเห็นของรัฐบาล ไม่ต้องการคำแนะนำจากรัฐบาลนะคะ ทีนี้ดู keyword หน้านี้นะคะ ให้เราจำคำว่า divine right of king ให้ดี ถ้าเราเจอคำนี้ในข้อสอบนะคะ ให้นึกถึง king มาจาก God มาจากการแต่งตั้ง by God นะคะ ทีนี้ข้อสอบจะถามต่อว่า พอ King Charles ที่หนึ่งมีความเชื่อเรื่อง divine right of king เนี่ย แล้วเขาทำอะไร so he try เขาทำอะไร ให้ตอบว่า to rule without the parliament ก็คือปกครองประเทศโดยที่ไม่มีรัฐบาล ซึ่งทำสำเร็จเป็นเวลาถึง สิบเอ็ด ปีเชียวนะคะอ่ะแต่ว่าต่อมาต่อไปต่อไปต่อมาก็เกิด trouble เกิดการจลาจลเกิดปัญหาที่ประเทศสกอตแลนด์นะคะทำให้นะคะ King อ่ะต้องมา recall the parliament ก็คือมาขอความช่วยเหลือมาขอคำแนะนำมาขอคำปรึกษาจากรัฐบาล และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ในสมัยของ King Charles ที่หนึ่งนะคะที่ปกครองแบบไม่มี parliament เนี่ยนะคะ King Charles ที่หนึ่งก็ได้ improve นะคะ his version of prayer book นะคะใน Presbyterian Church ในประเทศสกอตแลนด์นะคะและหลังจากนั้นก็มีการจัดตั้ง Scottish Army ขึ้นนะคะทีนี้เนื่องจากว่ามันมีการเกิด trouble แล้วก็เกิดการจลาจลที่ประเทศสกอตแลนด์ในปี หนึ่งหกสี่ศูนย์ ชาลส์ที่หนึ่งนะคะก็เลยจำเป็นต้องมาขอความช่วยเหลือก็คือ recall Parliament ก็คือมาขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจาก Parliament นะคะเพื่อที่จะให้ raise the fund for his own army นะคะยังไงมันเป็นยังไง อธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ก็คือว่าช่วงที่เกิดปัญหาจลาจลใช่ไหมคะ army ของ King Charles ที่หนึ่งเนี่ยก็ส่งออกไปปราบกบฏส่งไปปราบจลาจลอะไรเงี้ยซึ่งการสู้รบนะคะทุกครั้งมันก็ต้องใช้อาวุธสงคราม ซื้อเสบียงอาหารอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เงินที่สนับสนุนกองทัพเนี่ยนะคะมันหมดไปมันมันลดน้อยลงนะคะ King Charles ที่หนึ่งก็เลย recall Parliament เรียกอ่ารัฐบาลมาเพื่อจะช่วย raise money ก็คือหาตังค์นะคะหาตังค์เพื่อมาเป็นงบประมาณช่วยสนับสนุน his own army มาสนับสนุนกองทัพนะคะแต่ปรากฏว่า Puritan คำนี้จำให้ดีนะคะ ออกข้อสอบ Puritan หมายถึงคนที่นับถือคริสเตียนนิกายโปรเตสแตนต์นะคะ Puritan ใน Parliament เนี่ยก็คือไม่ได้ชอบ King religion อยู่แล้วนะคะไม่ได้ชอบแนวคิดของ King Charles ที่หนึ่งอยู่แล้วทีนี้พอ King Charles ที่หนึ่งมาขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาก็เลย refuse to give him the money นะคะก็คือหมายความว่าพอ King Charles บอกอุ้ยขอช่วยความช่วยเหลือหน่อยได้ไหมช่วยระดมทุนหาตังมาสนับสนุนกองทัพหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันเกิดจลาจลอยู่ที่สกอตแลนด์นะ เราต้องส่งทหารไปปราบมันต้องซื้ออาวุธสงครามมันต้องซื้อเสบียงอาหารอะไรเงี้ยเสร็จแล้วตัวเองก็ตังหมดไงเงินในท้องพระคลังจะหมดแล้วก็เลยให้รัฐบาลเนี่ยหาทางช่วยเหลือทีนี้รัฐบาลเนี่ยเขาก็ไม่ชอบแนวคิดของชาลส์ที่หนึ่งอยู่แล้วเรื่องของ Divine Right of King ที่บอกว่ากษัตริย์เนี่ยมาจากการแต่งตั้งโดยพระเจ้านะแบบจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจไม่จำเป็นต้องมาขอความช่วยเหลือหรือคำปรึกษาจากรัฐบาลเขาไม่ชอบไอเดียนี้ เสร็จแล้วพอมาขอความช่วยเหลือเขาเลยบอกไม่ช่วย ก็ที่ผ่านมาปกครองประเทศไม่มีรัฐบาลเนี่ยตั้งสิบเอ็ดปีเนี่ย ก็ก็จัดการเองสิ อ่า ใช่ไหมคะ รัฐบาลบอกไม่ช่วยอ่ะ ไม่ให้ก็คือ refuse to give him the money นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะในประเทศไอร์แลนด์เนี่ยก็เกิด rebellion rebellion คำนี้แปลว่าการกบฏ เกิดการก่อการร้าย เกิดการกบฏอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เกิดการจลาจลเนี่ยร้ายแรงมากที่ประเทศไอร์แลนด์ นะคะ ก็เลยมีการเรียกร้องให้รัฐบาลเข้าไปควบคุม army เข้าไปควบคุมกองทัพที่นั่นนะคะ ในขณะเดียวกันเองเนี่ย King Charles ที่หนึ่งเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้โห รัฐบาลไม่ช่วยเหลือเนี่ยรัฐบาลไม่ได้จงรักภักดีต่อเราเลย ไปของบประมาณช่วยเหลือก็ไม่สนับสนุนไม่ช่วยเหลือเราทำให้รัฐ King Charles ที่หนึ่งเองก็เริ่มรู้ตัวว่ารัฐบาลไม่ได้เข้าข้างไม่ได้สนับสนุนนะคะ ก็เลยกลัวทีนี้กลัวว่าจะ lost จะ lost power นะคะต้องการจะปกป้องอำนาจของตัวเองนะคะ King Charles ที่หนึ่งก็เลยทำงี้ค่ะ ก็เลยบุกเข้าไปที่ House of Commons นะคะ King Charles ที่หนึ่ง enter ไปที่ House of Commons บุกเข้าไปที่ตึกรัฐสภา เพื่อที่จะไป arrest five parliamentary leader ไปบุกไปจับหัวหัวหน้าผู้นำหัวโจก หัวโจกนั่นเอง หัวโจกของรัฐบาลที่ที่ปฏิเสธ ที่ไปรวมตัวกับกองไปควบคุม army ที่ไอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไปจะกะว่าจะไปบุกไปจับหัวโจกซะหน่อย แต่ปรากฏว่าเป็นไงคะ มีคนไปเตือน they have been warned มีคนไปเตือนแล้วเขาก็ไม่อยู่นั่น ใครจะไปอยู่ให้จับจริงป่ะ <laughs> เนาะเนาะเสร็จแล้วทีนี้พอไปถึงอ้าวไม่อยู่ซะแล้วนะคะ ก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ก็หนีไปทำให้ตอนนั้นนะคะ อังกฤษนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่าย แล้วก็เป็นเกิดเป็นสงครามขึ้น เรียกว่า English Civil War นะคะ เกิดขึ้นในปี หนึ่งหกสี่สอง นะคะ ก็คือเป็นสงครามกลางเมือง เป็นการสู้รบกันแบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายแรกคือฝ่ายที่ support King Charles ที่หนึ่ง เราจะเรียกฝ่ายนั้นว่า Cavalier อ่ะ นึกถึงนี่เลยบ้านเราเสื้อเหลือง เป็นไงคะ เสื้อเหลืองสนับสนุนกษัตริย์ อ่า อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ สนับสนุนรัฐบาล เออ กลุ่มนี้เราจะเรียกว่า Roundhead ก็คือคนที่ support Parliament นั่นเอง นึกถึงบ้านเราก็เสื้อแดง เออ อันนี้ครูไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนนะคะ เราเปรียบเทียบให้ดูเห็นภาพเฉยๆนะ กลุ่มหนึ่งสนับสนุน King Charles หนึ่ง Cavalier กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งสนับสนุนรัฐบาล Parliament เรียกว่า Roundhead แล้วสองกลุ่มก็ปะทะกัน สู้รบกันนะคะ เกิดเป็น English Civil War ขึ้นนะคะ เหตุการณ์ก็ร้ายแรงลุกลามมากมายเลยนะคะ ใหญ่โตเลยนะคะ ตอนนั้นในปี หนึ่งหกสี่สอง นะคะ ทีนี้นะคะ ปรากฏว่าพี่น้องต้องจินตนาการตามครูนะ พี่น้องนะ ก็คือตอนนั้นอะตอนแรกมันเกิด trouble ใช่ไหมเกิดปัญหาเกิดการจลาจลที่ประเทศสกอตแลนด์ แล้ว King Charles ก็ใช้เงินเนี่ยในท้องพระคลังเนี่ยไปสนับสนุนซื้ออาวุธสงครามซื้อเสบียงเพื่อให้ทหารนี่ไปปราบจลาจลที่สกอตแลนด์เงินก็เลยร่อยหรอไง เงินก็เลยร่อยหรอ แล้วไปขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล รัฐบาลก็ไม่ช่วยอีกทีนี้ทีนี้รัฐบาลกลับมาก่อตัวรวม army กับไอร์แลนด์เนี่ยมาโจมตีใน English Civil War เนี่ยเป็นไงคะ ร่อยหรออยู่แล้วจากการสู้รบที่สกอตแลนด์ King Charles ที่หนึ่งร่อยหรอแล้วขาเก้าอี้ก็สั่นคลอนเงินก็จะหมดแล้ว มาปะทะกันอีกโอ้โหกองทัพใหญ่โตเงี้ยของ Parliament เป็นไงคะ สู้ไม่ไหวแล้วอะทหารก็อ่อนกำลังแล้วอะ King Army นะคะ King ทหารของ King Charles ที่หนึ่งก็เลย lost ก็คือแพ้ในสงครามนั่นเอง ในขณะเดียวกัน King Charles ก็ถูกจับไปขังไว้นะคะอ่ารัฐบาลก็ปลอบนะไปไปคุยไปคุยไปต่อรองสิบอก King Charles คุณจะปกครองประเทศเนี่ยแบบ divine right of king แบบเห็นว่า king มาจาก God แล้วก็จะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ปรึกษารัฐบาลไม่เห็นหัวพวกเราเลยนี่ไม่ได้นะ คุณรู้ไหมรัฐบาลจัดตั้งตั้งแต่นู้นสมัยนู้นอะไรเงี้ยเออเขาเอาไปกล่อมไปกล่อมบอกว่าให้ King Charles ยอมยอมบ้างเหอะอะไรเงี้ยนะเออแต่ King Charles ไม่ยอมนะคะ King Charles เป็นคนที่รักศักดิ์ศรียอมหักไม่ยอมงออ่ะสุดท้ายก็ไม่ยอมเขาก็ทำไงทีนี้ ฝ่าย Parliament ก็เลย executed ประหารชีวิตเลยตัดคอในปีหนึ่งหกสี่เก้าข้อสอบจะถามว่า king คนไหนถูกประหารชีวิต executed คำนี้แปลว่าประหารชีวิตนะคะ เกิดขึ้นในปี หนึ่งหกสี่เก้า มีอยู่คนเดียวก็คือ King Charles ที่หนึ่งในประวัติศาสตร์มีอยู่ king คนเดียวที่ถูกประหารชีวิตนะคะ โอ้โห เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะคะ เสื้อเหลืองแพ้เนาะ <laughs> king โดนตัดคอน่าสงสารนะคะ ทีนี้นะคะ ในการสู้รบใน English Civil War เนี่ยมันมันเป็นชื่อชื่อสงครามเนี่ยคือ English Civil War ใช่ไหมในปี หนึ่งหกสี่สอง แต่ว่าในสงครามนี้นะคะ มันเป็นมีการปะทะกันเป็นจุดเป็นจุดอ่าอย่างบ้านเราแยกราชประสงค์อะไรเงี้ยเสาชิงช้าอะไรเงี้ยนึกออกว่าแบบมันมีการปะทะกันเป็นจุดๆ มันมีอันเด่นๆ อยู่สองอันนะคะ อันนึงเรียกว่า Battle of Marston Moor แล้วก็อีกอันนึงเรียกว่า Naseby ข้อสอบจะถามเราประมาณนี้สองข้อสอง war ที่เป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นส่วนอยู่ใน English Civil War ตอบมาสองอันอะไรเงี้ยนะเข้าใจไหมคือศึกใหญ่เราเรียกว่า English Civil War แต่ในศึกนั้นมันจะมีจุดที่เราปะทะกันศึกย่อยๆศึกย่อยๆศึกย่อยๆอ่าเหมือนบ้านเรา เหตุปะทะกันแยกราชประสงค์อะไรเงี้ยเสาชิงช้าศาลาแดงอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น เหมือนกันใน English Civil War มันจะมีจุดจุดปะทะกันเนี่ยอยู่สองอันที่ดังๆ ก็คือ Battle of Marston Moor จำให้ดีนะคะ แล้วก็อีกอันนึงชื่อ Naseby สองอันนี้เป็น English Civil War เป็นสองอย่างที่อยู่ใน English Civil War จำ keyword ให้ดีสองอย่างที่อยู่ใน English Civil War ตอบ Marston Moor กับ Naseby นะคะ แล้วหลังจากนั้นพอ King Charles ที่ที่หนึ่งถูกประหารชีวิตถูกตัดคอเสียชีวิตไปแล้วตายแล้วที่นี้เกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าประเทศไม่มีกษัตริย์ปกครองนะคะ England ก็เลย become Republic คำว่า Republic แปลว่าไม่มีกษัตริย์นะคะ ซึ่งเราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือว่า Commonwealth นั่นเองนะ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น Army ก็เข้ามา control ทหารก็เข้ามายึดแล้วก็ปกครองประเทศ แล้วโอลิเวอร์ครอมเวลนะคะโอลิเวอร์ครอมเวลก็อ่าก็ได้รับเขาเรียกว่าแต่งตั้งให้เป็นคนที่มีอำนาจในการปกครองนะแต่งตั้งจาก Parliament นะอ่ะโอลิเวอร์ครอมเวลนี่เป็นทหารเออคล้ายๆลุงตู่นะ <laughs> อย่าไปบอกลุงตู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวครูเจนเดือดร้อน เออ Parliament ก็แต่งตั้งโอลิเวอร์คอมเวลนะคะ ขึ้นมาควบคุมดูแลอ่านะคะต่อต่อ ทีนี้เกิดอะไรขึ้น อ่าหลังจากนั้นนะคะ King King ชาลที่หนึ่งเนี่ยก็มีลูกชายนะ ลูกชายชื่อ King เอ่อชื่อชาลสองนะคะชาลที่สองชาลที่สองเนี่ยประเทศสกอตแลนด์พี่น้องต้องจินตนาการตามครูนะคะ พี่น้องจำได้ไหมว่า King King เจมส์ที่หนึ่งเนี่ยที่มีลูกชื่อชาลหนึ่ง King เจมส์หนึ่งเนี่ยเขาเป็น King เจมส์ที่หกของสกอตแลนด์มาก่อน เอาง่ายๆเป็นราชวงศ์มาจากประเทศสกอตแลนด์ แล้วอยู่ดีๆก็ได้รับมรดกจากควีนอลิซาเบธที่หนึ่งยกบัลลังก์ให้ให้ก็เลยกลายมาเป็น King เจมส์ที่หนึ่งอยู่ประเทศอังกฤษก็ปกครองสี่ประเทศอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์แล้วก็ไอร์แลนด์แต่อยู่มาวันหนึ่งมีลูกชื่อชาลหนึ่งชาลหนึ่งก็ปกครองสี่ประเทศเหมือนกัน แต่ว่าชาลหนึ่งก็เป็นเขาเรียกเป็นหลานเนาะเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกเป็นหลานราชวงศ์มาจากสกอตแลนด์ทีนี้อยู่ดีๆ ถูกฆ่าตายคนสกอตแลนด์พี่น้อง หัวใจโดนย่ำยีกษัตริย์ของเราถูกฆ่าตาย พี่น้องเป็นพี่น้องจะทนได้ปะล่ะเออถ้ามีใครมาฆ่ากษัตริย์บ้านเรากษัตริย์ที่เราจงรักภักดีนับถือมาเงี้ยเราจะยอมไหมเขาไม่ยอมพี่น้องคนสกอตแลนด์บอกโอ้มาเหยียบหัวใจกันคักแท้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ยอมเขาเลยบอกว่าไม่เอาโอลิเวอร์คอมเวลฉันจะไม่อยู่ใต้ปกครองของเธอนะ ก็เลยประกาศให้ King ชาลที่สองนะคะชาลที่สองซึ่งเป็นลูกชายของชาลหนึ่งขึ้นมาเป็น king ปกครองประเทศสกอตแลนด์ แล้วก็นำกองทัพนะคะ Scottish Army บุกไปตีอังกฤษเลยอ่าไปแก้แค้นให้พ่อเว้ยอ่าพ่อถูกฆ่าตายที่อังกฤษไงเออพ่อถูกฆ่าตายที่อังกฤษ King ชาลสองก็เลยยกทัพจากสกอตแลนด์มาตีโอลิเวอร์คอมเวลปราบปราบโอลิเวอร์คอมเวลที่ฆ่าพ่อตัวเองตายมาแก้แค้นให้พ่อนั่นเองนะคะในศึกสงครามที่มีชื่อว่า Battle of Dunbar นะ and Worcester นะดูให้ดีนะคะ ดูให้ดีเกิดอะไรขึ้นทีนี้ ทีนี้พี่น้องต้องจินตนาการกันนะพี่น้องต้องจินตนาการตามครูเจนนะคะ เรียนไปนี่ต้องใช้จินตนาการเยอะนิดหนึ่งนะพี่น้องจะได้สนุกนะคะ <laughs> เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ไงต้องต้องเอาตัวเองไปอยู่ในเหตุการณ์เนาะพี่น้องต้องจินตนาการตามครูเจนนะคะ ตอนนั้นโอลิเวอร์คอมเวลเนี่ยมีอำนาจใช่ไหมรัฐบาลให้อำนาจปกครองอังกฤษ สกอตแลนด์เวลส์ไอร์แลนด์สี่ประเทศ แต่สกอตแลนด์ไม่เอาสกอตแลนด์ก็เลยปลีกตัวออกมาตั้ง King ชาลที่หนึ่งมาปกครองสกอตแลนด์ก็บุกมาตีบุกมาตีเอ่อโอลิเวอร์คอมเวลโอลิเวอร์คอมเวลตอนนี้ก็เลยเหลือสามมีอังกฤษเวลส์ก็ไอร์แลนด์ทีนี้พี่น้องพี่น้องดูตามครูนะคะสามรุมหนึ่งใครชนะคะ <laughs> ถามเด็กอนุบาลก็ตอบได้ว่าไหม โอ้โหครูขาสามรุมหนึ่งสามก็ต้องชนะสิโอลิเวอร์คอมเวลก็เลยชนะไงเข้าใจไหมกองทัพมีตั้งสามกองคนนี้มีกองเดียวอ่ะแพ้ราบคาบเลยนะคะชาลสองดูท่าแล้วโอ้โหไม่ดีทหารของเราเสียเปรียบเยอะมากโดนตะลุมบอนเลยนะคะสามรุมหนึ่งเอาไงดีวะหนีดีกว่าหนีไปตั้งหลักก่อนนะหนีไปตั้งหลักนะคะชาลสองก็เลย escape escape ยังไงวิธีนี้นี่แบบว่า hyper มากนะคะพี่น้องออกข้อสอบด้วยนะคะจำให้ดีเลยถ้าเห็นชาลสองนึกถึงสิ่งนี้ hiding in an oak tree ก็คือเข้าไปแอบในต้นโอ๊กพี่น้องต้นโอ๊กมันจะเป็นต้นใหญ่ๆแล้วก็มีโพรงอยู่ตรงกลางนะโอ้พอดีเข้ากับรูปเราพอดีเลยเอ้ย แอบซ่อนอยู่ในนั้นเข้าได้พอดีเลยโอ้โหทหารก็ตามหากันว่อนเลยไม่มีใครเจอนะคะไปแอบอยู่ในต้นโอ๊กอยู่หลายวันอ่านะจำให้ดีเลยนะคะแล้วสุดท้ายพอเขาเลิกติดตามเขาเลิกตามหาแกแล้วแกก็เลยออกจากต้นโอ๊กแล้วก็นู่นเลยหนีไปยุโรปนะคะพี่น้องต้องจำให้ดีข้อสอบไปถามว่าชาลสอง escape ยังไง escape คำนี้แปลว่าหนีหนียังไงง่ายๆหนีไปอยู่ในต้นโอ๊ก hiding in an oak tree ถ้าเราเจอ oak tree ในข้อสอบโหนึกถึงชาลสองแต่เจอชาลสองนึกถึงต้นโอ๊กเลยนี่วีรกรรมเลยนะชื่อเสียงโด่งดังมากเลยเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นชาลสองหนีอ้าวคนสกอตแลนด์ที่เหลือทำไงแพ้ไงพอแพ้เสร็จปุ๊บ Parliament ก็เลยเข้าไป control สกอตแลนด์ด้วยเอาไปเอามาก็เลยตกลงก็เลยปกครองอ่าสี่ประเทศเหมือนเดิมก็อังกฤษสกอตแลนด์เวลส์แล้วก็ไอร์แลนด์นะคะโดยการนำของโอลิเวอร์คอมเวลนะคะทีนี้โอลิเวอร์คอมเวลนี่ก็ได้ถูกแต่งตั้งให้ได้รับตำแหน่งที่มีชื่อว่า Lord Protector อ่ะข้อสอบจะถามเราว่าพอ King ชาลที่หนึ่งตายเสร็จแล้วอ่าไม่มีกษัตริย์เลยแต่งตั้งให้โอลิเวอร์คอมเวลมาเป็น king ของอังกฤษถูกไหมตอบผิดไม่ได้เป็น king แต่เขามารับตำแหน่งที่มีชื่อว่า Lord Protector น้องๆพี่น้องนะคะต้องจำให้ดีไม่ได้เป็น king แต่เป็น Lord Protector ถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยคิดไม่ออกเหมือนกันแต่ประมาณว่าผู้สำเร็จราชการแผ่นดินถ้าให้เปรียบเทียบคล้ายๆกับประธานาธิบดีอะไรเงี้ยคือไม่มีกษัตริย์ไงแต่คนนี้เป็นคนที่ปกครองประเทศแต่ไม่ใช่ king นะไม่ใช่ king เรียกว่า Lord Protector นะคะแต่ว่าพอปีหนึ่งหกห้าแปดเนี่ยโอลิเวอร์คอมเวลตายลูกชายค่ะริชาร์ดริชาร์ดก็เออมารับมรดกรับสืบทอดกิจการต่อจากพ่อก็คือมาขึ้นตำแหน่งเป็น Lord Protector ปกครองประเทศต่อจากพ่อเลยแต่ว่าทีนี้นะคะเอ่อ Lord Protector ริชาร์ดเนี่ยนะคะริชาร์ดเนี่ยไม่บริหารงานไม่ค่อยดีเลยอะเออนะคะ could not control army หรือว่า government นะคะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้ใจ ไม่ค่อยมีคนนับหน้าถือตามากเท่าไหร่ อืมนะคะแต่ก็เลยก็เลยมีการเรียกร้องว่า people ก็เลย begin to began to talk about the need for a king คือคนในในสมัยนั้นก็คือประมาณว่าริชาร์ดเนี่ยไม่เด็ดเดี่ยวเหมือนพ่อบริหารงานไม่เก่งเหมือนพ่อฝีมือก็เออไม่เก่งเหมือนพ่อเลยแล้วก็ไม่สามารถรวบรวมหัวใจของคนในในชาติเนี่ยมาเป็นหนึ่งเดียวกันได้เขาก็เลยแบบมีการสนทนากันว่าเราน่าจะมี king นะถ้ามี king เนี่ยแบบเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นศูนย์กลางของประชาชนได้เราจะบริหารงานง่ายขึ้นบริหารประเทศง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มคุยกันว่าเราเราน่าจะมี king นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะประเทศอังกฤษเนี่ยที่ปกครองด้วยระบอบ Lord Protector เนี่ยนะคะก็สามารถทำสำเร็จก็คือเป็น Republic Republic ก็คือไม่มีกษัตริย์ใช่ไหมเป็นเวลาถึงสิบเอ็ดปีเลยนะคะก็คือไม่มีกษัตริย์สิบเอ็ดปีพี่น้องสังเกตง่ายๆสิบเอ็ดหน้าสิบเอ็ดหลังสิบเอ็ดแรกปกครองโดย King Charles ที่หนึ่งไม่มีไม่มีรัฐบาลสิบเอ็ดหลังปกครองโดยโอลิเวอร์คอมเวลกับริชาร์ดเนี่ยไม่มีกษัตริย์เห็นไหมเหมือนการแก้แค้นกันเลยอะสิบเอ็ดหน้าสิบเอ็ดหลังสิบเอ็ดแรกไม่มี Parliament สิบเอ็ดหลังไม่มีกษัตริย์นะคะก็จบตอนนี้ไว้เท่านี้แล้วมาดูต่อว่า ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเขามีการเรียกร้องอยากมีกษัตริย์ใช่ไหมคะ เราจะมาเรียนกันต่อใน episode ถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจะฝากไว้ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อเอกสารเพื่อมาใช้ประกอบการเรียนดูคลิปฟรีของครูเจน ก็ inbox มาหาครูหลังไมค์ได้นะคะ เอกสารจะมีสรุปเนื้อหาเป็นสไลด์ มี highlight keyword print สีให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทให้เราฝึกทำตามด้วยนะคะ เวลาเราดูคลิปเรียนฟรีเราจะได้เขียนตามเขียนโน้ตตามเวลาครูพูดอะไรเงี้ยจะได้สะดวกในการเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ